นี่คือสภาพของเมื่อผม เอ่อ เล่นจะทำคลิป Minecraft และนี่คือสภาพที่ผมตายเพราะลาวา เฮ้ย อีเจ้าลาวาฉันจะไปพังไหนด้วยการเสก ที เอ็น ที เผาแก แล้ว ที เอ็น ที มันอยู่ไหนวะ แกไม่รอดแน่ไอ้เหมืองแกกล้าดีไงมาลงทันฉันนายเล่นกับผิดคนแล้ว ถึงแม้ฉันจะเล่นโหมด survival เยอะกว่าโหมดครีเอทีฟก็ตามแต่นายไม่มีทางรอดแน่ โอเคถึงเวลาตายของแกแล้วฉันจะหานายให้ได้ แกอยู่ไหน อืม อืมจะว่าไปแล้วคลิปนี้น่าจะดับ โอ้ พวกแกอยู่รอดเหรอ ฉันจะไปลงทันพวกนั้น คนที่ทำให้เจ้าของนายต้องตาย หรือเพราะความซุ่มซ่ามอีกวะ อยู่ไหนวะไอ้เจ้าเราอ่ะ ฉันจะจัดการนาย นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แก แกอยู่ไหน เออ เออแกอยู่ไหน แกอยู่ไหน เออแกอยู่ไหน เออเออเออ ไม่เจออะไรเลย นี่มันอยู่ไหน เฮ้ย แกคิดว่าแกจะซ่อนจากฉันได้อะ ไม่ใช่อยู่ไหนของมันวะ ทำ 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 ทำกว้างเกิน จะไม่ได้ นี่ อยู่แถวนี้แต่ ไม่ใช่ตรงนี้ทางออก ทางเข้าทางออก อยู่ไหน ไม่เจองั้นก็พังตรงนี้เลยกันไอเหมืองเวนนี่ ว้าวเออเดี๋ยวเจ้ามาไหน โอ้ นอ อะไรเนี่ย ไม่เจอแกงั้นเหรอ เอาคลิปนี้เป็นคลิปยาวไปเลย อืมอยู่ไหน อืม ไหนๆก็ทำคลิป Minecraft แหละแต่ Minecraft อี พี สามเดี๋ยวมาทุกคนมาแน่นอนเอ้ยกดผิด เดี๋ยวอันนี้ขอชำระแค้นก่อน อ้าวโห นี่ไง ไม่ใช่เหมืองนี้นี่หว่า มันอยู่แถวๆนี้ ที่ฉันต้องสูญเสียทุกอย่างไป ความจริงผมก็เอาของมาด้วยแหละด้วยการเปิดครีเอทีฟ นี่หาไม่เจอ นี่หรือเปล่า แก ที่ทำให้ฉันต้องการแบบนี้ เออ จะขอโทษนะเจ้าหมา แต่นาย ไม่น่ารอด หรือน่าจะรอด จงดูพลังแห่งพระเจ้าแกกำลังเล่นผิดกฎและเองเป็นใครนะฮะ เฮ้ย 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 นี่มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเยอะผิดวิสัยจัง จากคลิปล้างแค้นทำไมมันกลายเป็นคลิปน่าสงสาร จากคลิปล้างแค้นสู่สู่คลิปข้อสงสัยเฉยเลย ไปจัง ยี่ ไปดูหน่อยสิ เกมมันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียว ตายเยอะเลย อยู่ฉันจะชำระแค้นเอง ที่ทำให้ นายไม่ต้องทำให้นายไม่มีเจ้าของ ทำให้เจ้าของนายต้องตาย นี่ ไม่ โอ้ เละ แต่ถามว่า minecraft อี วี สี่ เล่นเซิร์ฟนี้ไหม คำตอบคือเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม โอ้โหไม่เจอเพชรสักอันเลย เดี๋ยวต้องทำทางใหม่ อุ้ย ขอสักติ๊กนึง ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เออ ดูท่าทางว่าจะให้รื้อฟื้นดูน่าจะยากเกินไป ทำทางใหม่ก่อน อืม ยังเลย <laughs> ล้างแค้นเสร็จหาทางออกไม่เจอ อ่าโอเค ตรงนี้ ปักทอสเอาไว้เยอะจะได้รู้ มา มาซ่อมกัน ซ่อมแบบเละ โอเคก็คลิปล้างแค้นก็มีนะทุกคน บ๊ายบายแหละ